ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาคาดการณ์นะครับผม มาคาดการณ์ EPIC แล้วก็ Player of the Week นะครับผม เอา EPIC ก่อนนะฮะ EPIC เนี่ยเหลือทีมสุดท้ายแล้วนะฮะ เหลือทีมสุดท้ายแล้วก็คืออาร์เซนอลนะครับผมนำทัพโดยวิเอรานะฮะ ถ้าเป็นอาร์เซนอลเนี่ย คืออาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับผม นะส่วนใครที่จะมาบ้างเนี่ยวิเอราแน่ๆที่เป็น big team นะ big team วิเอราน่าจะเป็นเบิร์กเคมกับโรเบร์ปิเรสนะครับผมเดี๋ยวว่าเนี่ยนะสามคนนี้แหละมั้ง แต่มันก็จะมีพวกเอ่อลุงเบิร์กมีโรซิสกี้อยู่นะนะแต่ที่แน่ๆเอ่อ เอ่อเบิร์กเคมน่าจะมานะครับผมวีราเบิร์กเคมส่วนคนที่สามเนี่ยไม่แน่ใจก็มันมีหลายคนเหมือนกันนะที่ยังไม่ได้มานะปิเรสลุงเบิร์ก แล้วก็โรซิสกี้นะครับผมโอเคนะอาร์เซนอลรอลุ้นกันนะครับผมส่วนฟีเจอร์เนี่ยเอามาห้าเจ้ารอบนี้ ห้าเจ้าเครดิตตามภาพเลยนะครับผมเครดิตตามภาพเลยนะฮะตัวนี้เป็นของเปทับนะ เปทับยกมาสองยกมาสาม นะเปทับให้ราฟินยาให้โกมองให้ฮาคิมิ นะครับผมโอเค แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย มันก็มีทั้ง ทั้งหลายเจ้าที่ ไม่มีราฟินยาเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่เขาให้จอร์ดี้บากันเหรอ มา เรามาดูดีกว่าว่า ใครน่ามาที่สุดนะครับผมคนแรกเลยนะคนแรกมีทุกเจ้านะครับผม มีทุกเจ้าสังเกตได้ไหมใครที่มีทุกเจ้า นะ คิงส์ลีย์โกมองนะครับผม คิงส์ลีย์โกมองมีทุกเจ้านะครับผมมีทุกเจ้าเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นคนเดียวด้วยที่มีทุกเจ้านะน่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคนที่สองเนี่ยเป็นแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนมีสี่เจ้านะหนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับแฮร์รี่เคนนะฮะแล้วก็มีจอร์ดี้โอบานะครับผมจอร์ดี้โอบาเนี่ยมีสี่เจ้าเหมือนกันนะครับผมมีหนึ่ง มีสองมีสามมี สี่นะครับผมสี่เจ้านะสามคนนี้เนี่ยกูมองแฮร์รี่เคนจอร์ดี้โอบาเนี่ยน่าจะมา มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเมสซี่เนี่ยผมว่ายัง ยังนะส่วนจะให้ฮาคิมี่กันนะ นะส่วนจะให้ฮาคิมี่กันนะครับผมโอเค มา ฮาคิมี่ฮาคิมี่ ฮาคิมี่มีสามเจ้านะครับผม ฮาคิมี่มีสามเจ้ามีสี่เจ้าอ่ะตอนนี้ด้วยนะมีสี่เจ้ามีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่เจ้านี้ให้เมสซี่แต่ส่วนใหญ่นะถ้าเห็นถ้าถ้าพูดถึงแบบโคนามินะ ผมว่าน่าจะเป็นฮาคิมี่ป่ะเป็นตัวที่มาไม่บ่อยและคนน่าจะอยากได้ นะ น่าจะเป็นฮาคิมี่นะ นะแล้วก็จะมีเอ่อ สตีเฟนเบิร์กฮุยอันนี้อันนี้มีสามเจ้าสามเจ้ามีเบิร์กฮุยนะครับผม เบิร์กฮุยมีหนึ่ง มี อาจารย์นี้ไม่มี มีสอง มีสามนะมีสามเจ้าแล้วก็รูเบนเนเวสนะเนเวสมีสามเจ้าเหมือนกันนะมีหนึ่ง มีสอง มีสามเจ้านี้ไม่มีนะครับผมแล้วก็อ่าเอดอนเซโกวานะครับผมเซโกวามีสามเจ้าเหมือนกันนะ เซโกวามีสามเจ้าเหมือนกันนะฮะ สามเจ้าสามเจ้าไหนวะ เซโกวา เซโกวานี่อยู่นี่นะครับผมหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมก็ประมาณนี้สองเจ้าเยอะหน่อยนะสองเจ้ามีดาบาส นะ มีคิลเลอร์นาบาสนาบาสหนึ่ง นาบาสสองนะแค่นี้แล้วก็เพอร์มิเพอร์มิล่านะครับผมนะเพอร์มิล่ามีหนึ่ง มีสองสองเจ้านะฮะจามาริโอของเบนฟิก้าก็มีสอง มีหนึ่ง อ่ามีสองนะครับผมอ่าโรเจอร์อิบันเยสนะครับผมก็มีสองเหมือนกันมีหนึ่ง อ่าอย่างอย่างมีสองนะครับผมแล้วก็โอยานซานเชสนะโอยานซานเชสมีหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็มีมีสองนะครับผมสองเจ้าสองเจ้าแต่ที่น่าจะมาแน่ๆโกมอง นะการันตีเลยนะ โกมองแฮร์รี่เคน จอร์ดี้บาร์แล้วก็ฮาคิมี่ที่น่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสี่คนนี้ นะสี่คนนี้แฮร์รี่เคนโกมองฮาคิมี่จอร์ดี้บาร์ นะอาจจะมีเบิร์กฮุยแต่ก็ในในทุกตัวที่นำมาเนี่ยคือมีสิทธิ์มาหมดเลยนะราเฟนยาโกมองฮาคิมี่อย่างเงี้ยคือ มีสิทธิ์มาหมดเลยมีโอซิมเฮนอะไรเงี้ยมีสิทธิ์มาหมดทุกตัวนะทุกตัวอยู่ที่ว่าคนไม่จะเลือกเลือกเลือกใครนะครับผมแต่คนที่คาดการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้โกมองให้แฮร์รี่เคนให้ฮาคิมี่ให้จอร์ดี้บาร์ นะครับผมโอเค คือตัวที่มันมีเหมือนกันหลายตัวนั่นแหละคือมันอาจจะมาแน่นอนเลยนะโอเคประมาณนี้สำหรับคาดการณ์นะครับผมก็นำนำของคาดการณ์หลายๆเจ้ามารวมกันนะมารวมกันแล้วก็วิเคราะห์ว่าเจ้าไหนให้ใครบ้าง นะโกโกมองอันดับหนึ่งอยู่แล้ว โกมองอันดับหนึ่งน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคิงส์ลีย์โกมอง นะครับผมคนอื่นก็แฮร์รี่เคนจะเดียวบาร์อย่างเงี้ยฮาคิมิอย่างเงี้ยก็น่าจะมานะ นะขอสี่ตัวเนี้ยถ้ามาคือดึงคนได้เยอะนะเคนโกมองจะเดียวบาร์ฮาคิมิน่าจะดึงคนได้ดีนะครับผมล่าฮาคิมิก่อนเลย เอาฮาคิมี่ก่อนเลยนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคาดการณ์ Epic แล้วก็ Player of the Week นะครับผม Epic Arsenal นะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.